สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ดิฉันมาเปลี่ยนหลอดไฟให้ดู หลอดไฟที่ว่ามันไม่ติด หลอดไฟไม่ติด ทำยังไงก็ไม่ติด ถ้าเปลี่ยนปุ๊บ มันติด ก็ถือว่าใช่แล้ว ไปซื้อหลอดไฟก่อน นะคะ หลอดนี้มันไม่ติดเลย เสียบปลั๊กยังไงก็ไม่ติด หรือว่าหลอดข้างในมันขาดก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้อง เอาไปเสียบลองดูอีกทีแล้วก็เปิด มันไม่ได้ค่ะ มันไม่ได้แล้วก็ต้อง ซื้อใหม่ แล้วก็เอามาใส่ แล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟค่ะ เปลี่ยนหลอดไฟค่ะ พี่น้อง เปลี่ยนหลอดไฟค่ะ เดี๋ยวก็คงติดแล้วเนาะทีนี้ หลอดเมื่อกี้เสียบยังไงก็ไม่ติด ต้องหมุนออกก่อน หมุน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  ขามันก็เอาขั้วหลอด อันนี้เขาเรียกขั้วหลอดนะคะ หลอดไฟ อันนี้เกลียวหยะ เกลียวห่าง เกลียวหลอดไฟมีสองอย่าง เกลียวห่างกับเกลียวที อันนี้เกลียวห่างค่ะ แต่ก่อนมีแบบเขี้ยวด้วย หลอดไฟ ตูมกาสมัยโบราณแบบเขี้ยว แล้วก็บอกแบบเกลียวห่าง เกลียวที อันนี้เขาเรียกเกลียวห่าง ดิฉันหมุนออกมาแล้วเพราะว่ามันไม่ติด ต้องได้ไปเอาหลอดไฟมาใหม่ วันนี้ว่าด้วยเรื่องเปลี่ยนหลอดไฟค่ะพี่น้อง เดี๋ยวดูนะคะว่ามันจะสว่างไหม อันนี้เสียบยังไงก็ไม่ติด มันเสียแล้วแน่ๆเลยข้างในมัน ซ่อมไม่ได้ค่ะ ข้างในเป็นสายทางสเตน ไม่ติดค่ะพี่น้อง หลอดใหม่เหมือนกันเดะเลย หลอดใหม่มาแล้วค่ะ ซื้อมาแล้ว เหมือนกับหลอดเก่ามาก ไม่เหมือนมากก็คล้าย ที่สำคัญขั้วหลอด ผู้หญิงก็ทำได้ค่ะ ขั้วหลอด แล้วก็หมุนออก เขาสวมมาไม่ให้ขั้วหลอดมีสนิม ขั้วหลอดมันต้องเป็นขั้วเกลียวห่าง มันมีเกลียวแบบเขี้ยวแบบห่างแบบที หลอดไฟที่ เอามาสวมขั้วหลอด เราต้องดูขั้วหลอดก่อน ก่อนจะไปซื้อนะคะ บางคนร้านค้าอยู่ไกลๆ ซื้อมาผิด ก็ได้ไปสองรอบสามรอบ เราต้องเอาตัวอย่างไปด้วยก็ได้ เพราะว่าเกลียวมันไม่เหมือนกัน นี่เขาเรียกขั้วหลอด ก็หมุนเข้าไป หมุนเข้าเหมือนเดิมนะคะ แน่นๆ หมุนง่ายๆ ผู้หญิงก็ทำได้ ก็หมุนหมุนหมุน หลอดใหญ่มันก็จะสว่างมาก แสงนวลค่ะ หลอดแบบนี้แสงนวล ค่ะแสงนวลหมุนแน่นหน่อย เดี๋ยวมันหลุดตกแตก เดี๋ยวมาลองกันค่ะ ดูกันนะคะว่าจะติดไหมดิฉันจะเสียบปลั๊กแล้วนะ ดูนะทดลองเอาเองก็ได้ไม่ยากสักหน่อย เสียบปลั๊กแล้วนะ ติดแล้วแสดงว่าโอเคแล้วเนาะ ติดแล้วค่ะแสงนวลกลางคืนก็คงจะนวลดีอันนี้เป็นตอนกลางวัน กลางคืนทดสอบแล้วค่ะเยี่ยมเลย ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ